ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับที่เกาะฮอกไกโดมีสัตว์ประจำชาติของญี่ปุ่นที่หายากชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ที่นั่น คือนกกระเรียนหัวมงกุฎแดง แต่ว่าภาวะโลกร้อนอาจจะทำให้พวกมันสูญพันธุ์ครับ
คนญี่ปุ่นถือว่านกกระเรียนมงกุฎแดงหรือนกกระเรียนญี่ปุ่นมีอายุยืนยาวเป็นพันปี ท่วงท่าที่สง่างามทำให้มันถูกยกย่องเป็นสัตว์ประจำชาติที่ล้ำค่า นกกระเรียนญี่ปุ่นเป็นนกกระเรียนที่หายากที่สุดในโลกเป็นอันดับที่สอง ที่มีอยู่ทั้งหมด 1,200 ตัวในขณะนี้อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำขังคูชิโร่อันหนาวเย็นในเกาะฮอกไกโด ไม่เพียงแต่เฉพาะโครงการพัฒนาขนาดใหญ่และการตัดไม้ทำลายป่าเท่านั้นที่คุกคามกระเรียนพันธุ์นี้ ภาวะโลกร้อนก็กำลังจะทำให้เกิดน้ำท่วมที่อยู่อาศัยของพวกมัน ซึ่งอาจจะร้ายแรงพอที่จะทำให้พวกมันสูญพันธุ์ได้ แต่ยังมีเวลาปกป้องนกกระเรียนหายากพันธุ์นี้ได้ถ้าเราช่วยกันลดโลกร้อน